โดยทั่วไปในคนไข้ที่เป็นโรคกระดูกพรุนเนี่ย ก็จะมีกระดูกหัก อันที่หนึ่งก็คือกระดูกข้อมือหัก มักจะพบในผู้ป่วยอายุประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ปีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นกระดูกสันหลังหัก กระดูกสันหลังบริเวณช่วง ช่วงอกต่อกับช่วงเอวนะครับ คนไข้บางคนเนี่ยมีอาการกระดูกสันหลังยุบ ปวดปวดหลังแต่ก็ไม่รู้สึกอะไรนะครับ อาจจะไม่ได้แค่ว่าไม่ได้ไปโรงพยาบาลด้วยซ้ำแต่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะมีอาการปวดหลังบ้างเหมือนกัน พอไปเอ็กซเรย์ดูพบว่าเขามีกระดูกสันหลังยุบ อันนี้ก็พบได้ แล้วพอถ้าคนไข้ พัฒนาการคือเป็นกระดูกพรุนมากขึ้นมากขึ้นไปอีกนะครับ เขาก็จะเป็นกระดูกสะโพกหัก หักบริเวณกระดูกต้นขาส่วนสะโพกนะครับ ซึ่ง อันเนี้ยจะพบเมื่อคนไข้เป็นเขาเรียกว่า เป็นกระดูกพรุนมากที่สุดแล้ว ก็จะมาถึงขั้นที่กระดูกสะโพกหัก แต่ถ้าเรามีกระดูกสะโพกหักเนี่ยนะครับ ก็มีความเสี่ยงนะครับ ผู้ป่วยจะมีอัตราตายหลังจากเกิด อัตราตายภายในหนึ่งปีเนี่ย หลังจากการเกิดกระดูกสะโพกหักเนี่ย ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆว่า ผู้ป่วยห้าคนเนี่ย ตายหนึ่งคนนะครับ จากการที่มีกระดูกสะโพกหัก สองคนจะไม่สามารถกลับไปสู่จุดเดิมที่คล้ายๆว่า สมมุติตอนแรกเขาสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ สองคนจะกลายเป็นคนที่ อาจจะต้องใช้ไม้เท้า หรือจากที่เดินได้ดีก็กลายเป็นนั่งนั่งรถเข็น มีเพียงสองคนเท่านั้นที่จะกลับไปสู่สภาพเดิมได้ ผู้ป่วยที่มีข้อสะโพกหักนะครับ จะมีความเสี่ยงในการเสียชีวิตในหนึ่งปีแรก หนึ่งในห้า นะครับ อีกสองในห้านี่จะไม่สามารถกลับสู่สภาพเดิมที่ผู้ป่วยเป็นได้ มีเพียงอีกสองในห้าที่กลับสู่สภาพเดิมได้ ทำไมถึงมีการอัตราการเสียชีวิตสูงในผู้ป่วยข้อสะโพกหักนะครับ เนื่องจากผู้ป่วยที่มีข้อสะโพกหักเนี่ยมักจะพบในผู้สูงอายุ อายุเฉลี่ยเนี่ยถ้าเกิดเป็นบริเวณคอกระดูกต้นขาก็ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับถ้าเกิดว่าเป็นบริเวณ ต่ำกว่านั้นลงมานะครับ ก็จะอายุมากขึ้นประมาณ เจ็ดสิบห้า ปี ดังนั้นผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ย ท่านสูงอายุอยู่แล้ว ท่านก็จะมีโรคประจำตัวมากนะครับ ทั้งความดันเบาหวาน โรคหัวใจนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันก็เป็นความเสี่ยง ที่จะต้องเข้ารับการผ่าตัดในอายุเยอะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีการทำการศึกษานะครับ พบว่าในผู้ป่วยกระดูกต้นขาหักเนี่ยในผู้สูงอายุจากกระดูกพรุนเนี่ยนะครับ ถ้าได้รับการผ่าตัดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็จะทำให้อัตราการเสียชีวิตลดลง แต่ ในประเทศเราก็ยังทำได้ไม่ดีนักนะครับ แต่มีอาทิตในประเทศสวีเดนนะครับ ก็มีการตั้ง เขาเรียกว่าไงตัวชี้วัดคุณภาพในการให้การรักษา โดยผู้ป่วยกลุ่มนี้จะต้อง ได้รับการประเมินจากหมออายุรกรรม หมอหัวใจ หมอเบาหวาน หมอดมยาใช่ไหมครับ ว่าเพื่อประเมินความพร้อมในการผ่าตัด ให้เสร็จภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง